เอาละเตือนี้ถ้าจะเป็นเตือสุดท้ายแต่ละบะมีเตือที่สองเตือที่สามอย่างสักอย่างละก่ายเบยก่ายเงา
สูจะไปไหนมันเดียวเนี่ย จะไปไหน
ถามได้ว่าไปไหน
ไปแอลกะ
เออ แอวกะแอวลวดเลย จะเมื่อบ้านละปอแยง
โอ้ประเดี๋ยวนี้เป็นว่าโคตรให้ข้าแท้กะ
แล้วมันเปิงได้จะดีโคตรก่อนล่ะฮะ บัดเดี๋ยวนี้อู้กี่เตื้อแล้วอะเตื้อที่หนึ่งก็ได้เตื้อที่สองก็ได้อย่างจะต้องให้อธิบายอย่างกู้กรรมอย่างกู้อย่างล่ะฮะ
ข้าขอโทษนะรู้
มันเบื่อหน่ายนะฮะ
ขอโทษนะรู้
ขอโทษ ผิดกันเตื้อก็ขอโทษผิดสองเตื้อก็ขอโทษบัดเดี๋ยวนี้สูจะขอโทษข้าจนตายกะกูขวัญ
อด อดเอากะ
นี่อย่างต้องโอ๊ตอ่ะ
สูจะจะไปได้กะ
ฮะ เสียสุขภาพจิตจีอ่ะยังปะล่ำปะเหลือล่ะ
สู
เท่าละใหญ่ละไม่ใช่ละอ่อนกินนมแต่ว่ามันซื้อที่ไหนฮั่นเขาอู้ซ้ำจากจำเจอย่างล่ำเหลือบอกว่าเบื่อเบื่อเบื่อเข้าใจว่า
แล้วก็ถ้าสูไปอ่ะแล้วสูไปดูข้ากะ
ถ้าจะไปแล้วอย่างต้องเอ็นดูถ้าเอ็นดูแล้วไม่ต้องไป อ๋อยัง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 ขวัญอยู่ตัวใครตัวมันเตอะอายุไปที่ถึงร้อยต่างคนต่างไปเลย
สูขอเตอะ
กี่เตือละหมื่นเตือละก็อันขอขอขอเนี่ยอะ
โอ้ ไอ้ยังกันมาเดียวเนี่ย
ปนาน
ฟังเจ็ดบ้านแปดบ้านบรู
เออ
ปนาน
ฮะ
มาช่วยห้ามกัน เมียผมมันจะหนีล่าผมมาเดียวเนี่ย
อืมปฏิจีนี่ขอปันห้ามอ๋อ ไม่ต้องมาห้ามคนมันจะไป
ป้าป้าเดี๋ยวย่างก่อนย่างก่อนอาจจะไปเดิดไปร่อนน่ะอย่างเนี่ย พุทโธธัมโมหนึ่งถึงร้อยกะ
นึ่งถึงหมื่นก็นับมาแล้วพุทโธธรรมโมสังโฆนะหมื่นเตื้อก็นับมาแล้วว่ามาแล้วอ่ะ
ว่าล่ะ
เออ
พุทโธธัมโมนั้นมันไม่ได้ผลกะ
เออ
โอ้อันมีแหมอย่าง อันกะอย่างตุ๊เจ้าเปิ่นหวานเนี่ยธรรมะเข้าคมยุบหนอพองหนออีกะป้า
พอบะยุบหนอบะพองหนออย่างสักอย่างละมันยุบมาเมินละนานพอยังนานบ่ต้องมายุ่งเรื่องเจ้าบ้านเปิดนี่มันเรื่องของผัวของเมียเพราะมันต้องยุ่งอีกสักอย่างจะไป
โอ้เดี๋ยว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 ย่างก่อนย่างก่อนนั่งอู้กันดีๆบดีกันเนี่ยกดหอดมืออันกาน่ะกดหอดวันแต่งงานกะโอ้เจิ
แม่นแม่น
ญแขกนี่นักบ่นักเจอเนาะโอ้เดี๋ยวกับโต๊ะจีนว่ะเดี๋ยวกับอย่าง มาเดี๋ยวนี่นะต้องกึดถึงนั่นกะ วันน่ะวันแต่งงานน่ะเมื่อคืนน่ะกลางหม่นมาหม่นเจอนี่
ก็ตอนนั้นมันใหม่แล้วมันม่วนอยู่โลกมันไม่ใช่เหมือนแบบเดียวรู้นาน
แม่นแม่นสูคือถึงตอนเขาแต่งงานกันใหม่ๆเนาะบ่ต้องไปแล้วสู
เออ
บ่ถ้าเกิด ปอถ้าสู่เกิดอย่างอันนะสู่จะมาฮื้อค่าได้ย่อยยำอย่างถึงวันนี้เพราะว่าสูนะบ่เกิดถึงวันนั้นสูนะเนี่ยอย่างซ้ำซากจำเจปอยังปอนั้นยังหนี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 คว้าคนตังไม่ต้องอย่างสักอย่างละอีกใกล้
ไปได้กะสูสู สู
โอ้เนี่ยใหญ่น่ะ
ปนาน เมียผมหนี
เนี่ยใหญ่น่ะขอไปตัวเล่นู่นเล่
<laughs> สู สู
โอ้เล่เล่ไปตัวหาเล่
ไปไปแต่เฮ้ยปนาน
ฮะ โอ้ ยังได้นี่
ดีใจจังเลย
อ่าน
<laughs> โอ้ยดีใจดีใจที่สุดในโลก
โอ้ ก็ตะกี้อู้เป็นยังเป็นยังกี้ยังให้ยังห้อง
<laughs> มันเป็นแผน
แทนให้หม้อ
นะตำราบนว่าถ้าเมียหนีเนี่ยแถมข้าวสารหนึ่งกระสอบแถมสตางค์แหม แต่ข้าวสารผมบ่มี
หมด
หมด
เออนั่น
ก็จะแถมสตางค์แถมสตางค์ให้มันสักหมื่น
แล้วยังได้น่ะ
ไปเลยไปเลยโอ้
แอ้กาประเดี๋ยวนี้
ห้ามบอกใคร
เออ
มันคือแผน
เออเออนั่น
สู
ไอ้ยัง
สูจะไปได้เหรอ
ไปกะ มาท่ามาห้าม
สูมาแจ้งยังอ่ะ ค่าให้สูหมื่นเออ ขอบคุณนักๆนะสำหรับที่ผ่านมาหมื่นหนึ่งสูล่าค่า ค่าถึงมาเสียใจหมื่นหนึ่งเอาไปเลยโชคดีนะจ๊ะไปเลยนะจ๊ะไปเลย
โอ้ มันหมายความว่าอย่างไรแต่กี้ยังหน้านิ้วขี้ขมวดยังเพื่อจะให้
หันยังได้ลุง
เรียบร้อย
หัน
ไปหมดแล้ว
ลำเดียวนี่มาดีใจที่เขาจะละอีก โอ้ หมื่นคนกะ โห หมื่น ละเตื้อหนึ่งก็ได้หมื่นเตื้อที่สองก็ได้หมื่นสิบเตื้อก็ได้แสน ข้อ เรื่องอะไรอย่างจะละ ปิกไปดีกว่าเดี๋ยวละแหมกำก็จะได้แหมหมื่นแหมกำก็ได้แหมหมื่นแหมหมื่น <laughs> เรื่องอย่างจะละปิกบ้านดีกว่าได้กำหมื่นกำหมื่น
โอ้โหเอ๊ะปนาน
ฮะ
สีปนานนี่จะบอกมีความสุขไม่ดีใจกับผมเลยกา หยัง
เขาพัดดีจงดีใจไอ้อย่างประเดี๋ยวเนี่ยพ่อไปมาป่ะฮะ
<laughs> ยุงละหนานยุงละโอ้
ว่าละว่าแล้วว่าแล้ว
เส
เต้นไปฟรี
ข้าบอกไปแล้วอุ้ยข้าบอกฮู้เลยว่าการล่าสูนี่จะได้กำหมื่นกำหมื่นอีข้าจะไปไปหยังข้าละเตือกได้สองหมื่นแฮมเตอร์ได้สักสามหมื่นบ่สูบ่สิบเตือกก็ได้เป็นแสนเรื่องอะไรหยังข้าจะละข้าบ่ละแล้ว
ฮะ
ๆป้า ป้าก็มาแล้วก็จ้างมาคืนเถอะก้า
เสียใจ แต่กี้มันละไปแล้วจะคืนยังหยังใส่กระเป๋าไปเลยหนึ่งหมื่นข้าบ่ละแล้วเนอะนานบ่ละแล้วหลานไปเลยข้าบ่ละแล้วสูแฮมเตอร์ก็จะละอยู่แล้วก็ได้กำหมื่นกำหมื่นนะสูเนอะ บ๊ายบาย
หนาน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ประเดี๋ยวนี้มันยังไงเนี่ยจะได้ฉลองอยู่ว่ะ
ไม่ฉลองแล้ว <laughs> มันมาไปสักกำว่ะ